สวัสดีเจ้า วันนี้เบียร์ก็จะมาทำเมนูล้ำๆให้ท่านผู้ชมพอเหมือนเดิมนะเจ้า มาหม้อของเราก็ฮ้อนแล้วเนาะ เทลงไปเลย นี่เป็นหน่อไม้นะเจ้า เบียร์ต้มใส่น้ำใบย่านางเรียบร้อยแล้วนะเจ้า ก็จะมาต้ม ต้มลืบแถมรอบหนึ่ง แล้วก็ ใส่น้ำปลาร้าเข้าไปเลย วันนี้มาเป็นอาหารอีสานนะเจ้า เมนูอาหารอีสาน เดี๋ยวก็จะต้ม เบียร์ก็จะต้มหน่อไว้สักพักหนึ่งก่อนนะเจ้า เจ้า ตอนนี้เบียร์ก็ได้ต้มหน่อ กับ น้ำใบย่านางแล้วก็น้ำปลาร้าได้ได้ตีแล้วนะเจ้า เพราะว่าหน่อก็ต้มซุปเอาไว้แล้วนะเจ้า มาทีนี้เราไปปรุงกันเลยเนาะ เดี๋ยวเบียร์จะมาซุปในกะละมังเอาเลยนะเจ้า นี่ควันหุยๆเลย มาเลยเจ้าก่อนอื่น เราก็ใส่ผงนัวลงไปก่อนเนาะ ชูรสนะเจ้า แล้วก็ น้ำปลานิดนึง เพราะว่าเบียร์ต้มใส่น้ำปลาร้าเนาะ บ่ต้องใส่น้ำปลาเยอะนะเจ้า แล้วก็พริกป่นนะเจ้า ใส่ไปก่อนหนึ่งช้อน ตามด้วยข้าวคั่วนะเจ้า ทีนี้ก็โคเลโคเล แล้วก็ตามไปด้วย หอมแดงนะเจ้า ใส่หอมแดงเข้าไป ทีนี้ก็ต้นหอมผักชีนะเจ้า กำนี้ก็หอมเปรย์นะเจ้า หอมเปรย์ก็ ผักชีฝรั่งเนาะ แล้วก็สะระแหน่ ใส่เข้าไป โคเลโคเลอีก หน้าตาเป็นไดเจ้ากำนี้ น่าอร่อยกันไหม สูตรของเบียร์ที่ขาดไม่ได้ก็คือ มะนาวนะเจ้า มะนาวสด พอแล้วเจ้าซิกเดียว พอให้กลมกล่อม ซุปหน่อไม้นะเจ้า อาหารอีสาน แต่คนไทยใหญ่เป็นคนทำเจ้า มาทีนี้เรามาชิมเลย นี่ดูสีสันดูหน้าตา ชิมก่อนนะเจ้า อืม แซ่บอย่าบอกใครเลย อ๋อบ่ใจแซ่บต้องบอกต่อเจ้า ไปเลยจัดใส่จานกันเลย มา ได้เวลาเสิร์ฟลงถาดแล้ว ซุปหน่อไม้นะเจ้า โอ้โห เต็มถาดเหมือนเดิม นี่เจ้าซุปหน่อไม้ อาหารอีสานนะเจ้า ผักกับของเราก็จะมีถั่วฝักยาวเจ้า มีผักไผ่เจ้า แตงกวา หมุนหมุนหมุน หมุนมาทางนี้ก็จะเป็นลูกกระเจี๊ยบนะเจ้า กินแบบสดเลย กะหล่ำปีเจ้า แตงกวาก็ยังมีนี่อีกอยู่ หอมเปรย์เจ้า หรือว่าผักชีฝรั่งเนาะ ทางนี้ก็จะเป็นผักอีตู่นะเจ้า หรือว่ากอมก้อขาว นี่ เต็มถาดเหมือนเดิมเจ้า สำหรับคลิปนี้เบียร์ก็ขอฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ตัวนะเจ้า แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะบ่พลาดคลิปต่อไปของช่องวันเบียร์พากินพาเที่ยวนะเจ้า สำหรับคลิปนี้ขอบคุณเจ้า สวัสดีเจ้า